ไปซื้ออันนี้นะคะ
อะไรนะคะ
ไปซื้ออันนี้นะคะ
อยากซื้ออันนี้เหรอคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะมีฝรั่งน้อยอยากกินชาไข่มุกค่ะ ก็เลยชวนคุณพ่อคุณแม่มาที่ ห้างนะคะ ห้างนี้ก็จะมีร้านชาไข่มุกแต่ก่อนถึงร้านชาไข่มุกแวะร้านขายของเล่นก่อนค่ะซื้อไม่ซื้อก็ต้องมาเล่นะคะ แต่ทุกครั้งที่มาเล่ต้องมีของที่ถูกใจตลอดค่ะ และพอถ้าเขาเจอของที่ถูกใจจะบอกว่าพ่อคะถ่ายรูปไว้ค่ะถ่ายรูปไว้นะคะ จะต้องซื้อให้น้องตอนวันคริสต์มาสร้านนี้จะมีพนักงานมาดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะถือว่าการบริการดีมากเลยค่ะเสร็จแล้วจะมีร้านที่เขาบริการแต่งหน้าให้เด็กฟรีด้วยนะคะ โอ้ดีมากเลยค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วสวยแล้วนะคะ ก็ไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะ ทุกอย่างก็จะสวยไปหมดค่ะ รวมถึงตัวฉันด้วยค่ะ ดูกระจกอยู่15 ล้านรอบแล้วค่ะเสร็จแล้วมาเรียก็บอกว่าหิวแล้วค่ะแม่คะอยากกินเฟรนช์ฟรายกับ chicken nugget นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าที่ร้านนี้เขามีอะไรบ้างนะคะ พามาดูกัน โอเคค่ะ ร้านนี้ก็จะมีพวกพิซซ่า มี chicken nugget เฟรนช์ฟรายอาหารต่างๆ ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ มีแพนเค้กแล้วก็มีครัวซองนะส่วนนี้ก็จะเป็นขนมเค้กนะคะ แล้วก็โซนผักเครื่องเคียงและก็ผลไม้ค่ะ มีผัดเผ็ดปลาดุกแกงส้มต้มดูกวัวนะ มีผัดผักบุ้งยอดเรียงผัดไข่ทางร้านนะคะ กินได้อยู่สองอย่างคือปลาทอดกับเฟรนช์ฟรายนะคะ แค่นี้ก็พอแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วต้องทารูดก่อนนะคะ เพราะว่าต้องสวยสวย24 ชั่วโมงนะคะ โอเคค่ะ ไปซื้อชาไข่มุกกันค่ะ ร้านชาไข่มุกมันจะอยู่ข้างล่างค่ะ นี่ก็จะถ่ายดูวิวในห้างนิดนึงนะคะ เขาจะตกแต่งแบบสวยดูเรียบง่ายแนวสแกนดิเนเวียนนะคะอ๋อถึงร้านชาไข่มุกแล้วค่ะ ก็ระหว่างรอชาไข่มุกนะกินขนมไปก่อนค่ะ อันนี้วันนี้จะสั่งเป็นชาเขียวมัทฉะนะคะ ใส่ไข่มุกด้วยค่ะ ระหว่างรอก็ยืนเต้นไปพลางๆนะคะ คือเป็นการกดดันพกค่ะนะคะ เอาได้มาแล้วค่ะ1แก้ว250 บาทนะคะ แก้วนี้ก็ กินได้กันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ถ้าถามว่ารสชาติร้อยไม้นะคะ ตอบได้คำเดียวเลยค่ะว่า ดีว่าน้ำเปล่านะเสร็จแล้วนะคะ มาเรียก็อยากจะมาดูปลาค่ะ ปลาที่นี้นะคะก็จะไม่อนุญาตให้กับนักท่องเที่ยวนะคะให้อาหารปลาเนาะแต่ว่าคือเราสามารถที่จะลูบปลาได้ปลาที่นี้มันจะคุ้นมันจะชินกับคนมากเลยค่ะ มันก็จะ มารออยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่ที่ท่าน้ำนะคะ แล้วก็เราสามารถที่ว่าเอามือลูบๆหลังเขาได้นะคะ จริงๆแล้วน้ำข้างหน้าเนี่ยนะคะ มันจะไม่ลึกนะ ประมาณแค่หัวเข่าเอง นั่งก่อนค่ะ โอ้นั่งดูปลาค่ะตอนนี้ก็รับบทเป็นเอื้อยอ้ายนะคะ นั่งเหลืองปลาบูทองนะ นั่งดูสักพักนึงก็ได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลาที่จะไปส่งคุณแม่แล้วนะคะ
Hvad vil du bede om?
ใช่พูดสิ
มาถึงที่ทำงานแม่ปุ๊บก็กินเลยค่ะ กินอย่างเดียวกินแล้วก็กินกินทั้งวันเลยค่ะ แต่มาเรียบอกว่าเดี๋ยวกินเสร็จแล้วช่วยแม่ทำงานด้วยนะคะ โอเคเลยค่ะลูกสาว โอเคค่ะช่วยแม่ทำงานนี่ก็จะเป็นการตอบอีเมลลูกค้านะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้มาเรียขอตัวไปช่วยงานแม่ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ